สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะฮะหรือเล่าประสบการณ์ในระยะหนึ่งเดือนนะครับผมที่รับเจ้าแอ็กซี่มานะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อะไรเนี่ย ดูดูนะครับทุกท่าน ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ย อุ้ย ไป เนี่ยฮะดูนะครับผมว่าพลังงานในสุนัขสายใช้งานมันเป็นยังไงฮะ มันดื้อนะฮะ พลังงานมันเยอะจริงๆนะครับทุกท่านนะฮะสำหรับวันแรกนะครับผมที่รับมาต้องต้องบอกก่อนนะครับผมรับมาใน อายุประมาณสี่เดือนกว่าๆแล้วนะฮะถือว่าโตแล้วนะฮะสี่เดือนกว่าๆแต่วันแรกที่รับมาก็มีความกังวลนะครับเกี่ยวกับ การขับถ่ายนะครับอันดับแรกเลยขับถ่ายสอง เวลานอนนะครับผมการขับถ่ายนี่ก็คือน้องหมาที่อายุน้อยๆนะฮะเขาจะถ่ายบ่อยนะครับผมถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะถ่ายประมาณสักเกือบทุกชั่วโมงเลยฮะทุกชั่วโมงทุกสองชั่วโมงนะฮะ นี่ผมรับมาสี่เดือนกว่าก็ประมาณสักสามหรือสี่ชั่วโมงเขาจะขับถ่ายทีนึงนะฮะนั่นแหละคือประเด็นที่ว่าผมมีความกังวลนะฮะเพราะว่าเราลืม ภาพจำเก่าๆที่เลี้ยงเจ้าโอเลี้ยงไปแล้วนะฮะ ลืมภาพจำเกี่ยวกับการเลี้ยงหมาเด็กนะครับไปแล้วทีนี้พอมีเจ้าแอ็กซี่ทีนี้ก็มีความกังวลว่าหนึ่งการขับถ่ายสองเรื่องการนอนนะครับผมทีนี้ปรากฏว่ามาวันแรกเขา ไม่สร้างปัญหาเลยครับก็คือที่บ้านเดิมเขาเนี่ย เขาจะขับถ่ายประมาณสักสี่ทุ่มแล้วก็ขึ้นไปนอนนะครับตอนเช้าก็ตีห้าค่อยพาเขาลงมาขับถ่ายนะครับผม แต่สำหรับวันแรกที่มาอยู่กับเรานะฮะสี่ทุ่มผมก็พาขับถ่ายก่อนแต่อยากจะบอกว่า ตอนมาครั้งแรกเขาไม่อึ ไม่ถ่ายเลยนะครับผมเขาเป็นหมาที่ถ่ายยากมากนะฮะทีนี้สี่ทุ่มพาขึ้นไปนอนตีหนึ่งกว่าร้องปลุกให้พาลงมาฉี่นะครับผม สรุปแล้วว่าตีหนึ่งลงมาฉี่ครับฉี่ตีหนึ่งนะฮะวันที่สอง สี่ทุ่มเหมือนเดิมตีหนึ่งกว่าพาลงมาฉี่เหมือนเดิม วันที่สามก็เป็นเหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณนี้สามวันทีนี้วันที่สี่ เริ่มไม่ปลุกแล้วตีหนึ่งตีสองไม่ปลุกแล้วเริ่มเริ่มปลุกทีเดียวประมาณตีห้า วันที่สี่นะตีห้าวันที่ห้าเนี่ย เริ่มไม่ปลุกแล้ว เริ่มลงมาพร้อมกันประมาณหกโมงนะฮะลงมาหกโมงก็มาฉี่มาอึเรียบร้อยแล้วทีนี้ หลังจากวันที่ห้านี่ก็ปกติเลยทีนี้ยาวลงมาพร้อมกันเลยเราก็เลยแบบ เออหมดกังวลแล้ว เรื่องการขับถ่ายนะฮะเรื่องการนอน เรื่องการนอนคือกังวลว่าเขาจะปลุกเราบ่อยไหมเขาจะร้องบ่อยไหมเพราะว่า เขาห่างบ้านนะครับเขาห่างบ้านห่างแม่ห่าง เพื่อนเขานะครับห่างพ่อเขานะครับเขากังวลว่าเขาจะร้อง สรุปว่าการนอนเนี่ย เขาไม่ร้องเลยกลางคืนนอนอย่างเดียวเงียบกิ๊บไม่ร้องเลย ก็ตัดไปการนอนตัดไปไม่ร้องแล้วสองขับถ่ายไม่ร้องแล้วขับขับถ่ายนี่ขับถ่ายปกติแล้ว อ่าทีนี้การกินการกินก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราเปลี่ยนให้ BARF เลยตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่เลย เปลี่ยนเป็นให้ BARF เลยนะครับผมให้ BARF แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก่อนอาทิตย์หนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องการกิน ขับถ่ายการนอนการกินไม่มีปัญหาแล้วทีนี้เป็นเรื่องของการฝึกนะครับผมการฝึกผมเริ่มฝึกเขาประมาณ อาทิตย์หนึ่งที่อยู่กับเราจะไม่ฝึกเลย สร้างความคุ้นชินและความสัมพันธ์กันอย่างเดียวเลยเล่นให้เขามีความสัมพันธ์กับเราที่ดีก่อนก็เริ่มฝึกหลังจากหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะครับผมเริ่มฝึก ให้เขากินอาหารด้วยมือก่อน นะครับให้กินอาหารด้วยมือประมาณอยู่ สองสาม วัน ค่อยมาเริ่มฝึก นั่งฝึกเดินชิดข้างนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าสุนัขตัวเนี้ยเจ้าแอ็กซี่เนี่ยผมจะมาทำเป็นสุนัขค้นหาและกู้ภัยนะครับผมเอามาแทนเจ้าโอเลี้ยงนั่นเองเพราะว่าโอเลี้ยงอายุเยอะแล้วนะครับผม อายุประมาณสักจะหกขวบแล้วนะฮะธันวานี่ก็หกขวบแล้ว นะฮะการทำงานเขาเริ่มช้าแล้วแรงเริ่มน้อยแล้ว <laughs> ตอนนี้แล้วก็มกราปีหน้าจะไปสอบ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะเจ้าโอเลี้ยง รู้สึกว่าพลังงานเขาเริ่มถดถอยแล้วครับเริ่มช้าไปเรื่อยๆถ้าทำอะไรช้าๆเนี่ยคะแนนมันก็จะ ไม่ดีตามไปด้วยก็จะโดนหักคะแนนเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เรื่อง ฝึกก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ฝึกไปเรื่อยๆและเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับทำได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนไดไดการกินเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับ ไม่ถือว่าดีแบบสูงปี๊ดมากนะครับผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับไม่ถึงถ้าถ้าดีมากๆต้องประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถืออาหารในมือต้องพุ่งก็ต้องแบบอยากกินให้ได้เลยอันนั้นประมาณสูงปี๊ดเลยไดสูงแต่ตัวนี้คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไดเขายังไม่สูงมากก็พอแบบ กินอยู่ ตามมืออยู่แต่ก็ไม่ได้แบบ จะฉกเอามากขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็เรื่องการเล่นของเล่นเพได หมาหมาหมาใช้งานเนี่ยพวก food drive กับ play drive ต้องดีนะฮะต้องดีมากๆถึงจะฝึกง่ายนะครับผม แต่เรื่อง play drive ของเขาเนี่ยก็ถือว่า ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ดีมากคือถือบอลมาเนี่ยถือบอลไม่ได้เลยนะถ้าถือบอลปั๊บนี่ หูผึ่งทันทีครับพร้อมพร้อมสวบเลยนะครับพร้อมกระโดดเล่นบอลอย่างเดียวนะครับ ก็ เป็นเรื่องดี ถ้าจะฝึกใช้งานนะครับต้อง food drive กับ play drive ดีมากนะครับผมพลังงานเยอะนะครับต้องระบายออกแบบ สุดๆนะครับถึงจะ ถึงจะนิ่งได้นะครับผมถ้าไม่ระบายออกเนี่ยก็จะชวนเราเล่นกระโดดบ้างอะไรบ้างเยอะแยะงับแขนงับขาผมนี่โดนงับตลอด เพราะว่าพ่อเขาเป็น สายสุนัข ไอ จี พี ไอ จี พี ก็คือพวกสุนัขอารักขานะครับผมมีการกัดมีอะไรแต่แม่เขาเป็น Service Dog นะครับผม Service Dog ก็คือเป็นสุนัขที่ฝึกให้อยู่กับคนแก่นะครับฝึกให้เฝ้าบ้านอยู่กับคนแก่ ก็จิตประสาทดี ตัวนี้ได้แม่มาเยอะเหมือนกัน ได้พ่อมาเยอะเหมือนกันนะครับผม เอ่อ แล้วก็ส่วนเรื่องเปรียบเทียบกับโอเลี้ยงว่าใครดื้อกว่ากัน หรือใครมึนกว่ากัน ผมว่าเจ้าโอเลี้ยงมีความมึนกว่า นะครับ เพราะว่า ขอบโต๊ะขอบเตียงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยโอเลี้ยงแม่งแทะหมดเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ยางอะไรแทะหมดเลย แต่ เจ้าเอ็กซี่นี่ไม่แทะ คือแทะก็น้อยมากครับ น้อยมาก คือไม่ไม่ค่อยแทะเลย ไม่ค่อยดื้อ ต้นมงต้นไม้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดื้อเหมือนโอเลี้ยง โอเลี้ยงนี่ต้นไม้ใส่กระถางไว้นี่มันรื้อหมดเลย พังหมดเลยนะครับ ความมึนนี่สู้โอเลี้ยงไม่ได้ นะครับ แต่พลังงานเนี่ยเจ้าเอ็กซี่เอาไปกินนะครับผม เพราะว่าถ้าระบายพลังงานออกเสร็จปุ๊บ ส่วนใหญ่อะผมสังเกตว่าเขาจะชอบเล่นบอลมากกว่า เล่นบอล ถ้ามีบอลให้เล่นมีอะไรให้กัดก็จบเลย ข้าวของไม่ค่อยทำลายแหละ อ่า ไม่ค่อยทำลาย อันนี้ถือว่า ไม่ค่อยเป็นห่วงแล้ว ตอนแรกก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเอ้ย ต่อไปรองทงรองเท้าเราต้องเก็บดีๆนะ อะไรเงี้ย ต้องเก็บดีๆ แต่สรุปว่าเราถอดเรียงไว้เลย ไม่กัดไม่แทะนะครับ อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูมีบ้างนิดๆหน่อยๆนี่ ตรงนี้ แค่นิดหน่อยเองที่เขาแทะ ไม่ได้อะไรมากนะครับผม ถ้าเทียบกับโอเลี้ยงแล้ว โอ้โห โอเลี้ยงนี่รองเท้าแพงๆไม่รู้กี่คู่กัดหมดแทะหมดนะครับ ก็เป็นว่าตอนนี้หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับผม เขาโตเร็วมากนะฮะ พลังงานเยอะนะครับผม แล้วก็เรื่องการนอนผมให้นอน อยู่กับบล็อกนะครับ เข้าบล็อก เขาจะเขาจะจำได้เฉพาะเวลาเข้าบล็อกเนี่ยเขาต้องนอนแหละเขาต้องสงบ เวลาเข้าบล็อกปุ๊บเขาจะสงบเลย นอนเลย แต่เวลาที่ออกจากบล็อกเนี่ยเขาจะต้องเล่นและฝึกและอะไรเงี้ย ถ้ามีวันไหนนะครับ ตอนคืนที่ผมไม่ได้ฝึกเขาเลยนะฮะ บางวันพักเขาฝึก พักฝึกเขาเนี่ย ให้เขากินข้าวแล้วก็ขึ้นไปนอน เขาจะร้อง ร้องเหมือนอยากออกมาฝึก ร้องงิ้งงิ้งงิ้งอยากออกมาฝึกเลย มีวันหนึ่งผมก็นึกว่าเขาปวดฉี่นะครับ ผมก็เลยพาเขาลงมาฉี่ สรุปว่าไม่ฉี่ไม่อะไรเลย แต่พอเอ๊ะลองฝึกดูสิ เพราะว่าไม่ได้ฝึกเขาก็เลยเอาขนมมาลองฝึก ฝึก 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 ปั๊บบอลมาเล่นเล่นเล่นให้เหนื่อยๆปุ๊บพาขึ้นไปนอน สรุปว่าเงียบ วันที่สอง อาทิตย์ที่สองพักอีก พักฝึก สรุปว่าร้องอีกเหมือนเดิม สุดท้ายก็พาลงมาฝึก มาทำ มาเดิน มานั่ง มาอะไรต่างๆ ก็ขึ้นไปก็เงียบ เออ กลายเป็นว่าหมาชอบฝึก ติดฝึกไปแล้วตอนนี้เขาติดฝึกไปแล้ว ถ้าไม่ได้ฝึกนี่เขาจะร้องเลยนะฮะ ก็ โอเค มีประมาณนี้สำหรับสุนัขสายใช้งานที่พลังงานเยอะๆ จะแตกต่างกับสายโชว์นะครับผม มันเป็นยังไงนะฮะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับผม ถ้าชอบหรืออยากติดตามชีวิตเจ้าแอ็กซี่นะครับผม ว่าจะสามารถฝึกไปได้ถึงไหน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ว่าผมจะ ทำเขาไปได้ถึงไหนนะครับผม ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ